สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการพับผ้า สำหรับร้านนวดนะคะ พับผ้าให้มันสวยๆใช่ไหมคะ เวลาลูกค้าเข้ามาก็จะได้ เจริญหูเจริญตามากกว่าการ ทำผ้าผ้าเช็ดตัววางไปเฉยๆใช่ไหมวันนี้จะพาพับในกลีบบัวใช่ไหมคะ เราจะใช้ผ้าที่ใช้ก็คือสำหรับห่มตัวลูกค้าใช่ไหมคะ ความยาวก็คือ เจ็ดสิบคูณร้อยสี่สิบนะคะ เราก็จะพับ กลางผ้าออกนะคะ เราก็จะพับเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ พับให้ได้สี่มุมนะคะ ทำเสร็จนะคะ เราก็เป็นการกลับผ้าอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะ กลับเสร็จแล้วเราก็พับ อีกรอบนะคะ นี่ค่ะ พับเหมือนตอนเป็นเด็กๆนะคะพอพับเสร็จนะคะ เราก็ จะสร้างกลีบบัวนะคะ โดยการแหวกข้างล่างขึ้นมาใช่ไหมคะ ถ้าผ้าผืนถ้าผ้าเช็ดถ้าผ้าขนหนูมันแข็งนะคะ เวลาพับกลีบขึ้นมามันก็ทำสวยมากนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ หาดอกไม้ ประดับสวยๆนะคะ เวลาลูกค้าเข้ามาก็จะ เจริญหูเจริญตาใช่ไหมคะ ก็คือแบบ ไม่ จะดูเป็นจุดเด่นขึ้นมาสวยงามนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่ ต้องการตกแต่งร้านให้มันสวยงามนะคะ ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็เจอเตียงนวดอย่างเดียวนี่ค่ะ เป็นอะไรที่ ง่ายๆแล้วก็ดู เจริญหูเจริญตานะคะ เอาไปทำดูนะคะเพื่อนๆ